ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก 90% ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย จะเป็นอย่างไรเมื่อผมต้องเอาชีวิตรอด 100 วันในมหานครแอสการ์ด โดยผมจะต้องออกผจญภัยพร้อมกับเพื่อนๆ เพื่อออกค้นหาตัวตนที่แท้จริง แถมเรายังได้ค้นพบกับแผนการชั่วร้ายของกลุ่มผู้ที่คิดจะโค่นบัลลังก์และยึดครองนครแห่งนี้อีก ผมจะสามารถหยุดยั้งแผนการเลวร้ายครั้งนี้ แล้วกลับไปเป็นเทพผู้คู่ควรอีกครั้งได้หรือไม่ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ ความเดิมตอนที่แล้ว หลังจากได้ยินแผนร้ายเข้า พวกเราก็ไม่รีรอที่จะออกหาเบาะแสของกลุ่มวายร้ายนี้ ซึ่งหลังจากถามจากนักปราชญ์เราก็ได้ที่ตั้งแล้วก็ไม่รีรอที่จะเข้าโจมตี และเราก็จะนำเบาะแสนี้ไปแจ้งให้กับทหารจัดการ แต่สุดท้ายกลับถูกเมินเฉยซะงั้น เฮ้ย แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยทำไมกันแหมอุตส่าห์ไปบอกพวกนั้นแล้วแท้แต่ว่าทำไมถึงไม่มีใครเชื่อเราเลย
เขาไม่เชื่อเรานะเนี่ย
โอ้ยอย่างเงี้ยทำไงกันดีวะเนี่ยแอสการ์ดต้องแย่แน่ๆเลยอะเฮ้ยเอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ใช่ไหมคิดเหมือนกันใช่หรือเปล่า
เอ
ไอ้เบิร์กอะ
อใช่ แล้วว่าแต่เบิร์กหายไปไหนอะ เ
เออโอ้แย่แล้ววะมันโดนจับไปหรือเปล่าเนี่ย
อ๊ะโดนจับเหรอเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันโดนจับจริงอะเฮ้ยนี่โชคดีที่เราสองคนหนีออกมาได้นะแต่ว่ายังไงเดี๋ยวเราช่างเรื่องเบิร์กก่อนยังไงเรื่องแอสการ์ดสำคัญกว่าว่ะถ้าเกิดว่า ถ้าพลาดแล้วก็แอสการ์ดต้องแย่แน่เลย งั้นเอาไงดีเอาไงดีเอาไงดี งั้นเอางี้เรากลับไปหาเบาะแสเพิ่มเติมที่ถ้ำนั้นไหมในถ้ำนั้นมันอาจจะแบบมีอะไรบ่งบอกเราก็ได้นะเว้ย
งั้นเราก็ไปกันก่อนทิ้งไอ้เบิร์กไว้แถวนี้แล้วกัน
โอเคมาบอกว่าเบิร์กจะปลอดภัยนะเชื่อในตัวนายนะเพื่อนโอเคไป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 เรารีบกลับไปที่ถ้ำก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้ผมต้องการเบาะแสเพิ่มเติมอ่ะเราไม่มีข้อมูลอะไรเลยนะครับเฮ้ยพวกทหารพวกนั้นเนี่ยนะจริงเลยจริงเลย ถ้าเกิดว่าเราไปบอกโอดินได้นะก็ไอทหารพวกนั้นน่ะต้องชดใช้กับสิ่งที่มันทำกับพวกเราเฮ้ยเจ็บใจจะมัดเลย โอเคน่าจะเป็นแถวนี้นะฮะนี่โอเคเจอแล้วมา
ไกลเหมือนเดิมเลย
ยังไกลเหมือนเดิมนี่ไม่มีเปลี่ยนแปลงเอาก็มันอยู่ที่เดิมอ่ะมันก็ต้องไกลเหมือนเดิมดีถูกแล้วนะโอเคไหนดูซิมีอะไรหรือเปล่า ลงด้านล่างดีกว่านะทางนี้ค่อยๆนะรอบนี้นะอย่าเพิ่งรีบลงไปนะเว้ย อย่าเพิ่งรีบนะเข้าใจไหมใจเย็นก็ฮึบ นี่หย่อนตัวเฮ้ยมีคนอยู่ด้วยค่อยๆมาค่อยๆมานี่ด้วยนี่ด้วยค่อยๆมา โอเค เฮ้ยทำไมมีคนอยู่ด้วยวะเนี่ย ไหนลองแอบฟังหน่อยสิพวกเขาคุยอะไรกัน ท่านครับพอดีเรารู้สึกว่าจะมีผู้บุกรุกเข้ามาที่นี่นะครับ มีผู้บุกรุกอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยแต่ช่างมันเถอะตอนนี้เราไม่มีเวลามาคิดเรื่องนั้นแล้วแผนการของเราดำเนินไปถึงไหนแล้วบ้าง ตอนนี้ก็ใกล้จะสำเร็จแล้วครับ ดีมากดีมากไปจะไปเตรียมกำลังพลซะข้าเชื่อว่าอีกไม่นานท่านผู้นำจะต้องสั่งการลงมาอย่างแน่นอนอ๋อแล้วก็ถ้าเกิดว่าเจ้าพร้อมแล้วแล้วก็ให้ไปที่จุดนัดพบด้านบนของ portal ได้เลยที่นั่นท่านแม่ทัพกำลังรออยู่ ได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้เสร็จนะครับ เฮ้ยนั่นมันแผนการอะไรวะน่ะไม่ได้การละเฮ้ยจัดการไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวนะเมื่อกี้มีพูดถึง safe house ด้วย แต่ว่าเป็นไงแล้วก็เราต้องจัดการพวกนี้ก่อนเราจะปล่อยพวกมันไปไม่ได้ถ้าพวกมันรอดไปแล้วก็แอสการ์ดต้องแย่ได้เลยนี่นะ มาดิเข้ามาเลยเข้ามาเลยมา
ไป ช่วยเอง
อุ้ยโอ้โหว่ายน้ำหนีด้วยมา จัดการเลยเจมมาเฮ้ยเยอะมากนี่ถ้าเกิดมีคุณเบิร์กไปถึงตรงนี้ก็ดีด้วยสินี่พวกแกนี่พวกแกทำให้คุณเบิร์กถูกจับนี่ เอามัน นิดเดียวเราช่วยกันแล้วก็เฮ้ย
เร็ว
พอกะเลยเธอฐานที่แกมาทำอย่างนี้กับแอสการ์ดให้อภัยไม่ได้เฮ้ยนี่นะมันอึดจังวะ
ลุมดิ
นี่นะ
ลุมดิ
เรียบร้อยเฮ้ยแย่แล้วอย่างนี้แล้วก็เวลาเราก็จะหมดลงแล้วสินะ ไปเรารีบไปที่จุดนัดพบก่อนถ้าช้าแล้วก็พวกมันต้องไปถึงของเราแน่ๆไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยโอเค ว่าแต่เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันบอกว่าอยู่บน portal อย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ portal อย่าบอกนะว่าจะเป็น
พอเข้า
บนนั้นน่ะ โอ
แน่นอ้นเลย
ย จะขึ้นยังไงวะเนี่ยไม่รู้แหละเอาเป็นว่าเราเข้าไปใกล้ก่อนแล้วกันนะ
Okay.
ไม่
อ้าวไม่เข้าไม่ได้เฮ้ยเพื่อแอดการ์ดเว้ยโอเคไปทางนี้ใช่ไหม มา โอ้ยแล้วไม่มี จริงคนธรรมดาแทบจะไม่มีสิทธิ์ขึ้นไปเหยียดสะพานไบฟอสด้านบนเลยนะเนี่ยโอเคถ้ามันไม่มีทางขึ้นน่าดีๆแล้วก็ ไม่มีทางขึ้นเราจริงด้วยนะ มีทางขึ้นเราดีๆก็นี่ เจมส์นายมีบล็อกไหม
แน่นอน
เอ้ยมันต้องอย่างนี้สิเอาแบ่งมาหน่อยแบ่งมาหน่อย
เลย
โอเคสวยงามสวยงามผ่าไปก่อนเดียวก็น่าจะพอนะพอแล้วไปต่อขึ้นดีกว่าต่อขึ้นดีกว่า
ไปแล้วกัน
ฮึบ มาจังหวะนี้ sneak นะฮะ sneak ฮึบเอ้ยโอ้โหแบ่งเอ้ยด้วง โอเคกระโดดขึ้นมาแล้วขึ้นตรงนี้ตามมาเลยตามมาเลยตามมาเลยโอเคสวยงามขึ้นมาตรงนี้แล้วแล้วก็ เดียวเท่านั้นขึ้นมาฮึบอึบแล้วก็อึบแล้วก็ยังไง ฮึบฮึบฮึบแล้วก็ไหนวะเอ้าขึ้นมาแล้วไม่มีอะไรเลยเฮ้ยมันโกหกเราปะวะฮะ ไหนดูสิ
มันจะโกหกตัวเองกันเหรอ
<laughs> จริงสิ
มันไม่ได้คุยกับเราเนาะ
มันเป็นไปไม่ได้เว้ยมันจะโกหกตัวเองไม่ได้นะเจมส์เนอะ โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็อาจจะอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะฮะอ่ะ นี่ไงเจอแล้วโอ้ยได้แก โทษให้ไม่ได้เด็ดขาดเลยเจ้าพวกนี้นี่คือนี่แกน่ะจะทำแผนการอะไรเนี่ยหยุดเดี๋ยวนี้นะเว้ย
พูดงี้มันจะหยุดไหมวะ
โอ้ยแกไม่หยุดเหรอฮะได้เดี๋ยวเจอพวกเราแน่ถ้าแกไม่หยุดนะ กล้าดีจังเลยนะพวกแกนะฮะฉันคิดว่าพวกแกจะเข้ามายุ่งเรื่องของเรามากเกินไปเลยนะ เอ้าทำไมเราจะยุ่งไม่ได้อะฮะแกก็รู้พวกเราอ่ะเป็นคนที่ชอบสอดรู้สอดเห็นน่ะแถมแกเนี่ยก็กำลังทำสิ่งที่ไม่ดีอยู่นะเว้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกฉันคงปล่อยแกไปไม่ได้หรอกนะ เฮ้อแกคิดว่าคนอย่างแกเนี่ยจะมีปัญญามาหยุดฉันอย่างนั้นเหรอเฮ้อฝันไปเถอะแต่ต่อให้แกหยุดฉันได้เนี่ยแกก็ไม่มีทางที่จะหยุดแผนการนี้ลงได้หรอก ทำไมจะไม่ได้วะถ้าแกตายทุกอย่างก็จบแล้วหรือเปล่าเฮ้อ พวกแกจะประเมินพวกข้าต่ำไปแล้วล่ะนะเฮ้ยแต่ไหนๆพวกแกก็จะตายอยู่ละเอาเป็นว่าเดี๋ยวข้าจะบอกให้เอาบุญแล้วกันนะเพราะทั้งหมดนี่นะไม่ใช่แผนการของข้าหรอกแต่มันเป็นแผนการของท่านผู้นำเทพแอริสต่างหากล่ะเฮ้ยชื่อเทพอะไรวะน่ะเฮ้ยไม่รู้จักเว้ยทีหลังก็บอกให้เทพของแกเนี่ยทำชื่อเสียงให้มันดังหน่อยนะ โอเคอ่ะจบยังจบแล้วเว้ยโอเคถ้าจบแล้วแล้วก็ เราก็จัดการไปเลยดีกว่าปล่อยไปไม่ได้หรอกอย่า นี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเดี๋ยวโอ้มันยิง
อุ้ย
เฮ้ยระวัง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 นะเจมส์ระวังโอเคนี่ไหนเราต้องรอไว้เราต้องรอเราค่อยเข้าไปค่อยเข้าไป
ตกไหม ตกเลย
มานี่นะนี่โอ้โหมันยิงโหดมากเลยอะนี่ นี่
ไปเลย
โหจะหนีไปไหน
ลงไปแล้ว
หนีไปไหนมันนี่เลยแกน่ะนี่ไม่มีทางรอดหรอกโอ้ยโอ้โหเจ็บเจ็บเจ็บระวังตกนะเบิ้งนะระวังจบนะเจมส์นะ
ไปละ
โอเคมาไป เดี๋ยว
เลย
ยังไม่ตกอีก
ชิวเอ้าไป
ยังอีกยังอีกเอ้ย
เชิญ เฮ้ย
ยังไงเฮ้ย
ช่วยด้วย
รู้ไปแล้ว
ไม่เป็นไรเว้ยชิว
อ๋อมีบล็อกอยู่มีบล็อกอยู่โอเค โอ้ยสุดยอดโอ้ยเก่งแค่ไหนเชียวว่าไปเถอะเว้ยเก่งแค่ไหนก็ล่วงได้นะ เฮ้ยโอเคเดี๋ยวนะว่าแต่เมื่อกี้มันเทพอะไรกันน่ะ ทำไมถึงไม่เคยได้ยินชื่อมาก่อนเลยวะเนี่ยเฮ้ยแล้วอย่างนี้เราทำไงดีวะ
ไป search Google กันไหม
search Google โอ้โห Google ควรจะช่วยได้อ่ะนะแต่แบบนี้ไม่มี Google เว้ยนะโอเค
งั้นคงมีห้องสมุดใช่ไหม
ห้องสมุดโอ้ห้องสมุดก็คงจะบันทึกพวกนี้ไว้อ่ะปะโถเฮ้ยช่างเถอะไม่ว่าข้าคิดว่าตอนนี้เนี่ยทางที่ดีที่สุดแต่ต้องรีบกลับไปบอกพวกทหารก่อนถ้าเกิดเราช้าแล้วก็เอสการ์ดได้ล่มจมแน่เลยเฮ้ยแต่ว่า จะเข้าไปได้ถึงตัวเทพโอดินยังไงวะเนี่ยเฮ้ยการจะเข้าไปมันก็ไม่ได้ง่ายๆเลยเว้ย เจมส์อย่างนี้นะ นายคิดว่านายเนี่ยพร้อมจะเสียสละทุกอย่างเพื่อแอสการ์ดหรือยังล่ะ
โอ้แอสการ์ดน่ะมันเป็นเมืองบ้านเกิดข้ายังไงข้าก็พร้อมที่ทำเพื่อบ้านเมืองอยู่แล้ว
เฮ้ยโคตรเท่เลยว่ะ โอเคถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไปตายแทนฉันหน่อยสิ อ่ะไม่ใช่อันนั้นก็เกินไป ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เราจะเอางี้นะแผนการมีอย่างนี้เราจะทำการบุกเข้าไปทางเดิมเว้ยแต่ว่าข้าคิดว่าทางนี้เนี่ย เราอาจต้องใช้ไม้แข็งซะหน่อยละ ใช้ไม้อ่อนไม่ได้แล้วแหละรอบนี้พวกมันคงจะเฝ้าระวังแน่นหนาขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วก็การเข้าไปเนี่ยเราคงจะต้องเปิดศึกนิดหน่อยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อผลลัพธ์แล้วก็ข้าคิดว่ามันจำเป็นต้องทำนะไม่งั้นแล้วก็บอกแล้วถ้าเกิดว่าเทพแอริสมันจริงแล้วก็ โอ้ยข้าไม่อยากจะคิดสภาพของแอสการ์ดเลยอะเฮ้ยเราต้องรีบไปแจ้งเตือนให้เทพโอดินรู้ก่อนเฮ้ยไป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 เร็ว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 โอเคน่าจะเป็นทางนี้นะทางนี้ฮึบฮึบฮึบโอเคกลับมาที่เดิมอีกแล้วแต่รอบนี้เนี่ยข้าจะไม่ยอมให้มันจับพวกเราโยนออกมาอีกแล้วเว้ยเออเราจะไม่ปราณีมันแล้วโอเคมาอุ้ยมาเหรอนี่ไงโดนสั่งหางอ่ะมันโดนสั่งห้ามจริงด้วยนะฮะนี่เราโดนหมายหัวแล้วหมายหัวเหรอจัดการเลย สวยงาม
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่งเร็ว
ไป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 แตกหนึ่งสวยไปสวยโอเคเราต้องใจเย็นต้องใจเย็น
ความรวดเร็ว ไหนวะ
ค่อยไปค่อยไปนี่ทางนี้นี่ค่อยไปค่อยไป
ไปเลย
ไม่ใช่ทางนี้ดิเดี๋ยวข้างบนข้างบนข้างบน ค่อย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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ฮึบเลยกระโดดนี่มาเป็นเจมส์บอนด์ตึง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 ไม่ใช่พาสโบนะฮะโอเคอุ้ยมาอุ้ยมาโอเคมาดิมาดิลงไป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 สวยงามโอเคไปต่อไปต่อ
ต่อไปต่อ
โอเคระวังด้วยนะระวังด้วยนะตรงนี้น่ากลัวมากนะฮะโอเครู้สึกว่าตรงนี้ต้องกระโดดฮึบนี่เฮ้ยระวังระวัง
ไม่มีสเตล อุ้ย
นี่นะ ลงไปซะ
โอ้ย
โอเคสวยงามสวยงามนี่ไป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 แล้วก็ทางนี้นะเดี๋ยวทางนี้ฮึบโอเค
ไปต่อ
ค่อยเป็นค่อยไปนะแล้วก็ขึ้นมาทางนี้กระโดดแล้วด้านบนมีทหารอีกหรือเปล่ามีอีกมีคนนึงโอเคเอามันเลยเพื่อนใส่ไปเลยเจมส์ได้มันเอามันนี่แหน่บางอาจนี่ขอโทษนะไม่ได้อยากทำเลยแต่ว่ามันจะเป็นนะเพื่อแอสการ์ดโอเคฉันคิดว่าพวกแกคงจะเสียสละเพื่อแอสการ์ดแล้วนี่
ไงต่อ
นี่นะ นี่โอ๊ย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 จัดการมัน โอเค
เออ หมดไหม
ทั้งหมดที่ทำไปเพื่อแอสการ์ดนะเว้ย
โอ้ย
โอเคตรงนี้ด้านบนฮึบโอเคมีทางไต่ต่อนะฮะแต่ขึ้นยังไงด้านบนตรงนี้อย่าบอกนะว่า
มัน อันนี้
เฮ้ยนี่ไม่ทำอีกแล้วเฮ้ยนี่แกอีกแล้วเหรอพวกแกบังอาจเกินไปแล้วนะทหารจับมันเดี๋ยวใจะเย็นก่อนคือฉันบอกแล้วว่าตอนนี้น่ะมันศึกครั้งนี้มันหนักหนาจริงๆนะเว้ยเราช่วยได้โปรดช่วยพวกเราสักครั้งเถอะนะเฮ้ยทหารฉันบอกให้โยนพวกปัญญาอ่อนนี้ออกจากวังหนูนี่ ครับ โอ้ยผมไม่มีทางเลือกสินะข้าขอโทษนะแต่ว่าข้ามีทางเลือกจริงอย่านี่เลย โทษนี่มานี่ถ้าเกิดว่าแกไม่ให้เราผ่านนี้แล้วก็ขอโทษแล้วกันนะแต่ว่าเพื่อแอสการ์ดอย่านี่เลยเฮ้ยไม่ได้เราจะไม่ปล่อยพวกมันบุกเข้ามาเด็ดขาดหน่อยแน่นี่ มาเลยเข้ามา โอเค
อยู่ไหนอะ
เดี๋ยวตอนนี้จัดการละส่งคาราเขานี้ก่อนถ้าเกิดว่ามันเอาไปบอกแล้วก็แย่แล้วเลยโอเค
โอเค
yes สวยงามตรงนี้ฮึบฮึบโอเค แต่ก็ตรงนี้ ยังไงนี่ไงมีทางไปต่อแล้วมีทางไปต่อนี่ทางนี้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 เลยเจมส์ โอเคตามมาตามมาตามมาไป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 โอเคโอ้โหมีทางแยกด้วยเดี๋ยวน่าจะทางตันฮะทางนี้ทางนี้เฮ้นี่เป็นทางลับใช่ไหมเนี่ยทางเข้าลับนะ โอ้โหสุดยอดรู้เนี่ยมีทางเข้าลับอย่างนี้ด้วยนะ
มานะ
โอเค
ไม่เห็นรู้เลยมี
อยู่มาตั้งนานใครจะไปรู้ได้ไงล่ะฮะเพราะเราไม่เคยเข้าวังนี่โอเคโอ้โหใหญ่โตมากอันนี้ค่อยเงี้ยค่อย drop ไปใช่ไหม ก็อึ๊บ แล้วก็ทางนี้ โอ้โหเจ็บเจ็บมากอย่าตายนะเว้ย โอเค
อุ้ย
ไม่
ชอบรุนแรง
กลัวขาดเลยชอบความรุนแรงนะ โอเคแล้วก็ทางนี้เดี๋ยว ทีนี้ก่อนเขารู้สึกไม่ดีด้านหน้ายังไงเฮ้ยมีฐานอีกแล้วนี่เฮ้ย มาเข้าไปเข้ามุมไปโอเค โอ้ยอย่าบอกนะว่านี่เรามาถึงท้องพระโรงแล้วสินะเจม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วก็เอาเป็นว่า ข้าขอบคุณเจ้ามากเลยนะถ้าเกิดว่าเรา ภารกิจนี้เราพลาดแล้วก็หวังว่าเจ้าคงจะสานต่อภารกิจให้ข้าด้วย โอเค
ได้แน่นอน
อย่างนั้นแล้วก็ไป เริ่มกันเลยดีกว่า อย่าท่านโอดินท่านโอดินเฮ้ยนี่แกเป็นใครนะบังอาจเข้ามาในท้องพระโรงอย่างนี้ได้ไงทหารจับพวกมันออกไป เดี๋ยวก่อน ครับ ข้าขอฟังที่พวกมันจะพูดหน่อย ได้เลยครับ คือท่านโอดินครับ ด้วยความเคารพนะครับท่านคือข้ามีเรื่องที่ต้องมาแจ้งท่านให้ท่านทราบเดี๋ยวนี้เลยครับ เรื่องอะไรไม่ทราบ แล้วไอ้หนุ่มข้างหลังนั้นใครน่ะ
ข้าก็เป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาคนนึงน่ะที่มีข่าวจะมาแจ้งให้ท่านทราบพอดีว่าพวกเราน่ะดันไปรู้เรื่องไม่ดีเข้าน่ะ
ใช่แล้วครับท่านคือว่าข้าเนี่ยได้ยินข่าวลือมาว่าตอนนี้เนี่ยกำลังมีกลุ่มผู้ที่ต้องการจะชิงอำนาจแห่งแอสการ์ดเนี่ยกำลังซ่องสุมกองทัพและจะยกจะมาบุกแอสการ์ดอีกไม่กี่วันนี้ครับท่าน เฮ้ พวกซ่องสุมอย่างนั้นเหรอ เพื่อพวกมันเนี่ยมันจะทำอะไรเราได้วะเจ้าคิดว่าข้ากระจอกถือขนาดรับมือพวกมันไม่ได้เลยหรือไงฮะ ไม่ครับท่านคือข้าไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่ข้าหมายถึงว่า ข้าคิดว่าครั้งนี้เนี่ยมันน่าจะหนักหนากว่าครั้งอื่นนะครับท่าน รู้สึกว่าผู้นำเนี่ย มันจะชื่อว่า แอริสนะครับ เฮ้แอริสอย่างนั้นเหรอ น่าสนใจน่าสนใจ เอาเป็นว่า ถ้าเกิดว่ามันเป็นจริงอย่างที่เจ้าบอกแล้วก็นี่ถือว่าเป็นข่าวสำคัญมากเลยนะ ว่าแต่เจ้าน่ะเป็นใครมาจากไหนและชื่ออะไรล่ะ คือข้าก็ ชื่อแซมครับชื่อแซม
Okay.
ข้าก็ถ้าเป็นใครเอาจริงๆข้าก็พูดตามตรงคือข้าก็จำไม่ได้หรอกนะข้ารู้สึกเหมือนไม่มีความทรงจำที่ผ่านมาทั้งหมดเลยนะอยู่ดีๆก็มาโผล่ที่แอสการ์ดแล้วแต่ถึงว่าต่อให้ข้าไม่ได้เป็นคนที่นี่เนี่ยแต่ข้าก็ไม่อยากจะให้บ้านเมืองที่มีผู้คนดีๆแบบนี้อยู่เนี่ยต้องพังพินาศหรอกนะครับท่าน <laughs> เจ้านี่มันกล้าหาญสมกับเป็นลูกข้าจริงๆเฮ้ ลูกท่านนี่ท่านหมายความว่ายังไงอะ เจ้าอยากรู้เรื่องราวทั้งหมดใช่ไหมล่ะได้ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ข้าจะเล่าให้ฟัง
Okay.
ก็เรื่องราวมันเริ่มจากตอนที่พบเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาดเฮ้ยไม่ใช่ผิดตลกอะติดตลกแล้วครับท่านเหรอ จริงจังก็ได้จริงจังก็ได้ ในนามของเทพโอดินราชาแห่งแอสการ์ดข้าขอถอนคำสาปให้โอดินสันลูกชายของข้า เฮ้อ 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 เฮ้
เฮ้ยแซม
ยนี่
เป็นไรปะวะ
มันเกิดอะไรขึ้นกันนี่เฮ้ย ไม่จริง ไม่จริงนะ นี่ ข้าทำอะไรลงไป เท่านี้เจ้าก็จำเรื่องราวทั้งหมดได้แล้วใช่ไหมล่ะ จริงด้วย นี่เจม ข้าจำได้แล้วข้าจำเรื่องทั้งหมดได้แล้ว
เฮ้ยเออ
นี่ท่านพ่อ ข้าขอโทษนะท่านพ่อที่ผ่านมา ข้าทำตัวเลวไหลข้าไม่น่าทำอย่างนั้นเลย แต่ถึงยังไงก็แล้วแต่เรื่องราวคราวนี้มัน หนักหนาจริงนะท่านพ่อถ้าเกิดว่าเทพแห่งสงครามบุกมาที่นี่ได้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเทพแห่งสงครามบุกมาที่นี่ได้เนี่ยแอสการ์ดต้องมีภัยแน่นอน ก็แน่อยู่แล้วสิ แต่ข้าคงไม่ต้องห่วงไปหรอกมั้งเพราะตอนนี้ลูกชายข้าคนเดิมได้กลับมาแล้ว ได้ครับท่านพ่อว่ายังไงผมสัญญาเลย ว่าผมเนี่ย จะปกป้องรักษาแอสการ์ดให้ได้ครับใช่ไหมเจมส์เราจะปกป้องแอสการ์ดด้วยกันใช่ไหม
เจ้าโอเคแซมได้เราจะปกป้องแอดการ์ดท่านลูกโอดินท่านโอดิน
เฮ้ย ไม่อย่าเรียกข้าอย่างนั้นเลยเอาเถอะถึงยังไงเราก็เป็นสหายกันอยู่ดี ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ โยเนีย อย่างนั้นแล้วก็โยเนียเอ๋ยได้โปรดมอบพลังให้ข้าอีกครั้งยา yes เท่านี้ข้าคนเดิมก็กลับมาแล้วไปเถอะเจมส์เราจะไปถล่มพวกมันให้ราบคาบไม่ให้เหลือแม้แต่คนเดียวเลย
ไปไปกัน
ไป let's go.
โอ้ยรอแป๊บดิ